ถ้าวันหนึ่งเขาเขาไม่อยู่กับหนูอ่ะหนูจะนอนกอดใคร แล้ว เขาเกิดว่า หมอบอกว่ามันเข้าไปที่ปอดเนี่ย คือ มันเป็นอะไรที่
ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนนะ
อ่าอยู่ที่สาธุประดิษฐ์สิบห้าค่ะ
แถวสาธุประดิษฐ์ผมก็ไม่เคยมาคือเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้คือถ้าคนที่ติดตามเพจจักรพรรดิ by เอนีออนนะครับสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดคือผมกำลังจะพยายามอ่าสร้างมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสผมก็เลยมองว่าช่วงนี้อะไรที่ผมสามารถช่วยเหลือมูลนิธิอื่นได้ผมก็จะทำผมก็เลยโพสต์ที่หน้าเพจว่ามูลนิธิไหนที่เป็นมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสอยากให้ผมช่วยต้องการความช่วยเหลือสามารถส่งเรื่องราวมาได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มีพี่คนนึงเนี่ยเขาไปคอมเมนต์เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาจากมูลนิธินะแต่เขาอ่ะมีลูกสาวคนหนึ่งเขามีลูกและลูกของเขาอ่ะต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าเป็นมะเร็งตอนนี้เขาไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ที่จะพาลูกไปโรงพยาบาลเพราะไปแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินเยอะมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจมาโดยที่เขาไม่ได้รู้ด้วยนะครับว่าผมมาหาเขาตั้งใจจะมาช่วยและอยากมารู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างวิธีการที่ผ่านมาที่เราทำก็คือให้น้องลูกนัดคือคนนี้น้องลูกนัดเนี่ยจะเป็นคนที่โทรมาหา เขาก่อนลูกนัดเป็นนักศึกษา
ใช่ค่ะ
เป็นนักศึกษาอยากจะเข้ามาช่วยพ่อทำโครงการลองโทรหาเขาไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังเดินออกมา
ถ้ามาแล้วส่งสัญญาณด้วยนะ
อ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่คิดไม่ฝันจะได้เจอตัวจริงมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
ดีใจที่ได้เจอเหมือนกันครับ
โอ้ดีใจมากเลยอะตอนแรกน้องเขาบอกเป็นนักศึกษาเราก็นึกว่าจบงานจะมาเอ่อทำสำรวจเกี่ยวกับ เอ่อน้องที่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นของคุณเออุ้ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับดีใจที่ได้มาเหมือนกันเข้าไปที่บ้านได้ไหม
เป็นแฝด ได้ค่ะ
ไป
โอ้โหดีใจมากเลยอะ
อันนี้เป็นร้านของเราเหรอครับ
เป็นของเถ้าแก่ค่ะ
เป็นของเถ้าแก่
ค่ะพอดีว่าแฟนทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่เข้ากรุงเทพมาเถ้าแก่เขาก็เลยให้ ทำงานอยู่ข้างล่างแล้วก็ให้พักข้างบน
พี่ต้อยแล้วแฟนทำงานแล้วพี่ต้อยทำอะไรครับ
ก็ถ้าอย่างพี่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยพี่ก็จะลงมาช่วยเขาข้างล่าง เนี่ยค่ะ
พักที่นี่เนาะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เด็กๆสวัสดีครับ
ป้า เป็นแฝดกันน้องแก้มไหนให้คุณลุงดูหน้าหน่อย
อ๋อน้องแก้มกับน้องแก้วอ๋อน่ารักจังเลยลูก
นี่คนนี้แฝดพี่ พอท้องได้เจ็ดเดือนก็เหมือนกับว่าหมอบอกว่าครรภ์เป็นพิษก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลไปหลายที่มากเลย ตรวจทีนึงก็เสีย สามสี่หมื่น คุณหมอก็บอกว่าน้องน้องเป็นเป็นมะเร็งที่ต่อมหมวกไต หนูรู้เลยว่าล้มทั้งยืนน่ะมันเป็นแบบไหน มันจะมีก้อนเนื้อติดอยู่ใต้เส้นเลือดใหญ่ คือหมอเขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงเอาออก หนูก็คิดว่าฉายแสงมาก้อนมันจะหายไป แต่ผลที่ไปทำ ซี ที สแกนล่าสุดก็คือว่ามันยังมีจุดดำๆ คือกลัว กลัวว่าถ้ามันเข้าไปที่ปอดนะมันจะเป็นอะไรที่แบบมันจะเร็วมาก มันจะลามเร็วมาก หนูก็กลัวตรงนี้
ตั้งแต่น้องป่วยมา ครอบครัวเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ทองที่เคยมีก็ไม่มี ก็จำ ก็ขาย
เพื่อลูก
ค่ะ มันจะมาใช้หนักช่วงที่ว่าน้องรักษาไปได้สี่ห้าเดือน ห้าเดือนตอนให้ยาคีโมครั้งแรกน้องติดเชื้อ ติดเชื้อรุนแรง ตังค์หนูก็ไม่พอ หนูก็โทรมายืม มายืมรายวันเขา
ในความเป็นแม่ของเรา เราเห็นลูกเป็นอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
พยายามทำให้เขาแบบยิ้มหัวเราะ ทำให้เขาแบบมีความสุขอะ เพราะว่าบางทีเขาอยากจะไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวอะไรเงี้ย หนูก็จะบอกเขาว่าตอนช่วงเนี้ยมันเป็นโควิดเรายังไปไม่ได้
ที่เราไม่ได้พาลูกไปเที่ยวเพราะโควิดหรือว่าเรายังไม่มีตังค์
เรายังไม่มีตังค์อะค่ะ
แล้วแม่ได้ยิ้มบ้างไหมหรือว่าแอบร้องไห้
เวลาที่อยู่กับเขา หนูจะไม่ร้อง เพราะเขาจะถามหนู เขาจะถามจนรู้เลยแหละว่าเราร้องเพราะอะไร ถ้าเราเราตอบเขาไปว่า อุ๊ย ขี้ฝุ่นมันเข้า แม่ มันไม่ใช่ในหนัง หนูนอนกอดเขาอะ หนูจะนอนร้องไห้ น้ำตาหนูจะไหล หนูกลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเขา เขาไม่อยู่กับหนูอะ หนูจะนอนกอดใคร แล้วเขาเกิดว่า หมอบอกว่ามันเข้าไปที่ปอดเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ ที่เร็วมาก เพราะการที่เข้าปอดเนี่ย มันจะแพร่กระจายได้เร็วที่สุด
โรคหรืออะไรก็ตามอะที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มันควบคุมไม่ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งอะที่เราควบคุมได้อะคือการดูแลเขาให้เขามีความสุขที่สุดแล้วก็เชื่อว่าทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ใจเราอะ มันไม่มีสมาธิเลยค่ะพี่ แค่ท่องนะโมสามจบบางทีหนูยังทำไม่ได้เลย บางทีหนูนั่งคุยกันกับพ่อเขา มันมาถึงขนาดเนี้ย เขาก็ไม่อยากร้องไห้หนูเห็น เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว ถ้าเขาอ่อนแอปุ๊บ มันก็ดูแย่
ผมเชื่อว่าน้องแก้วก็รู้ว่าแม่รักเขามาก เป็นกำลังใจให้ นะ
ขอบคุณมากค่ะ
สู้ต่อไป
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ยังไงเราก็ต้องสู้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นแม่เราภูมิใจเหอะเราได้ทำหน้าที่แม่อย่างดีที่สุดแล้ว อันนี้ อันนี้นะครับ มันเป็นเงินที่คนเขาบูชาปี่เซียะจักรพรรดิไป แล้วเขาได้เป็นเศรษฐีใหม่กันเยอะ เขาก็เลยโอนมาทำบุญ ปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยต้องเอาไปเป็นทุนในการสร้างมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ได้โอกาส
ค่ะ
แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำบุญมาก็อยากเอามาช่วยเด็กๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมจะเอาไปให้เป็นให้เป็นทุนในการช่วยเหลือเพื่อพาน้องไปหาหมอ
อุ๊ย
พาน้องได้กินอาหารขนมที่เขาอยากได้ หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่จะทำให้น้องแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่นะ ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ยินดีมากยินดีมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ แข็งแรงนะ ใจต้องแข็งต้องสู้เพื่อลูกอ่อนแอได้บ้างแหละ แต่ท้ายสุดแล้วความเป็นแม่ เรายังต้องสู้ต่อไป ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อลูกที่เรารักนี่แหละ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ส่วนของผมที่จะช่วย เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้น้องหายไวๆด้วยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เป็นยังไงน้องอาการดีขึ้นยังไงอัปเดตให้ฟังด้วยนะ โอเค เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันนะ
เพลง
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
บายคร
ขอบคุณมากัค่ะ
บ